ความรักของพี่น้อง
สามตัว
สามตัว น้องสายฟ้า น้องพายุ น้องฟูมูน ตัวเมียทั้งสามตัว
ตัวนี้แย่งซีน ตัวนี้แย่งซีน
อืม ดูสิโอ้
ลายสวย
ลายสวยนะคะนี่
ลายเหมือนเสือเลย
สวย
ว้าวพี่น้องกันรักกันจริงด้วยเลี้ยงกัน
แมวอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งน่ารัก <laughs> ชมเองเลย
แมวอะไรไม่รู้ยิ่งโต
ดูดูลายนะคะโอ้พายุ
ยิ่งน่ารัก ให้อยากให้รักไว้จ้า
ลายสวยเนาะ นี่
อุ้ยหาลงไหม
พนักงานนวดนะคะนี่
พนักงานนวดมีสามตัว
สามตัวนี้นวดเก่งมาก
ตัวตัวเมียนวดเก่งมาก
พี่น้องก็รักกันนะคะ นอน นอนแบบ
นวดก็รักนี่
นอนนอนนอนกอดกันสิ เด็กดูเด็กๆนะคะเขานอนกอดกันนะคะ เด็กหน่อยของบ้านเฮา เขาก็นอนกอดกัน
อุ้ยทำไมตัวนี้จมูกชมพูมากดู
เฮ้ยมา
ดูดู
เด็ก
ในกล้องไม่ค่อยเห็นนี่
เออ
ในกล้องไม่ค่อยเห็น
อืม
เป็นแมวสี่ตัว
แมวสีตัว เป็นแมวด้วย
เป็นแมวสี่ตัว
เหี่ยวเงี้ยว
แมวแมว
ก็จะส่งเขานอนพี่ถ้าพี่ไม่นอนก็จะปิดห้องนอนนะคะ
เออโอ้หัว
ก็จะเอาน้องออกไป น้องก็ทำเวลา
ฟูมูลงงเลย
เวลานอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่จะเกิดมาหน้ากักอย่างงี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้อีกว่าเราถ่ายคลิปเปล่า
อ่อน
อ่อนครับ อ่อนโอ้โห
ไอ้ตัวนี้จมูกชมพูไหม
ฟูมูลน้องฟูมูลเล็กสุดนะคะนี่
ตัวน้องเล็กสุด
ตัวน้องนี่จะเป็นเอวบางร่างน้อย
นี่คือตัว
เล็กสุด
แม่ขาอันนี้คือแมวที่รักหนูหมดเลย
อืม
คนที่รักหนู สามตัว
ดูลาย ดู ลาย
ลายสวย
ลายสวย
อ้อนเหมือนแม่เขาเลย ตัวน้อยนวดไม่เป็น
อืม
ตัวน้อยนวดเป็น พูดผิด ติดไข้จากมือ
ไม่เริ่มคันละคันคอ
ไม่ไม่เสียงไม่เปลี่ยน
ให้ชมแมวนะคะ ดูดูสายตา
ไอ้ฟ้า
ไม่ให้รักได้ยังไง เจอแมวตัวนี้ไม่ให้รักได้ยังไงนี่
จังแม่
จ้องแม่ใหญ่เลย
ตัวดูตัวดูตัว
เดี๋ยวตัวอีก
นี่
ฟูหมุน โอ้ดูสิโอ้ยน่ารักค่ะน่ารัก
หาลูกแม่ดู ไม่ได้
เออค่ะ เดี๋ยวปิดคลิปก่อนนะคะดู สามพี่น้องน่ารักมากเลยรักกันมากนะคะแมวก็รักกันนะนี่
พี่น้อง
เลี้ยงใส่กันก็รักกันค่ะ จะพาน้องทับทิม
ไม่นอน
นอน
ไม่นอน
วันนี้นอนนะคะฝันดีนะคะ
เพราะว่าพรุ่งนี้เป็น วันจันทร์
พาน้อง พรุ่งนี้จะไปโรงเรียนแต่เช้าน้องทับทิมอ่ะ
ไม่อยากไป
เหมือนเดิมหน้าที่เด็กน้อยต้องไปโรงเรียนโอเค จบคลิปค่ะ